ปะยางครับวันนี้ปะยาง ยางรั่วครับผม ไม่รู้ไปเหยียบอะไรมาครับ คือปืนยืนยามที่3กว่า
เริ่มล่มนะลูก ก็จะได้ป้าหม้อ
คือรถของเขาก็คือ ไปดอก พักผ่อนพักผ่อนมาได้ดอกก็ถือ บ่ได้พอกิโลเน่าอีก
ไม่เศร้านะ
เอามากินกับบ่พอเน่าหมดมัน
มันจะเวียนบ่
ข้างนู้นเป็นยางใหม่ เอ้ยล้อใหม่
มันหอนได้
มันฮ้อนแล้วจังหวะนี้ตั้งบ่ได้พอโตเลย เอากินหมดเลย
รถก็หักไปหลายที่ครับ ยังไม่ได้เชื่อมเลย
มันเน่าหมดเลย
ครับ
สิลงไปเฮ็ดจังได๋บุ
ไม่รู้โดนดีอะไร
ผมก็สิลงไปใส่เบ็ดคือเรา
ปองมองเท่าแล้วปองหลอบเท่าแล้ว บ่
เอาเตโลล้างอะไรลูก
ไป สิบ่ใส่ผักก่อนมาเว้ยบ่ได้ดอกบ่ถือเว้ย
ล้อข้างนี้กินยาง
ขาดมันมองถึงเลิกว่านี่
ขวบเลย
อีกอย่างเดียว
ไปมือว่านขาวขับน้อง
โอ้ย
หากมีแต่ป้าสตันเลย
เติมลมดูครับ
ก็เลยว่าสิไปนั่งหนกเบิ่งจักหน่อยจะกำกับยาสิลงเมื่อวานนู่น
วานเอานั่นแหละดี
แต่บ่มีเหยื่อใส่หม้อรอพังบ่เห็นว่าโตแล้วมื้อเช้า
ห่วย พี่ได้ละพี่น้อง
จ้า
แดดเปรียงๆแม่นบ่
ตกดีๆนะ อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะ
อย่าสลอดิครับ ลุงคมเราบอกว่าอย่าสลอครับผม <laughs>
มันบ่ใส่กางเกงในเหรอ
ไม่รู้หัว เอ้ยรั่วกับอะไร โดนอะไร ก็คือผมลากมาอย่างนั้นเลยนะครับทุกคน ลากมาแบบไม่มีลมเลย บ่มีหยังคาแม่นบ่ลุง
แต่มันสิมีอยู่ซื้อสิมึงให้อยู่ โอ้ออมอยู่เนาะเว้ย ผมก็ได้
<laughs>
โอ้
ลืมครับลืมครับมันบ่ตกเนาะ
ผมอยู่ เก่าหมดตัวนี่ โอ้ไปซื้อเก่ามา
ยางล้อครั้งนี้ก็จะได้เปลี่ยนแล้วครับทุกคนหาตังค์เปลี่ยนล้อครับ เปลี่ยนล้อแล้วก็ หาตังค์เปลี่ยนยางต่อครับ <laughs> ยางก็ใกล้จะหมดแล้วครับ
ไหนก็ลืมใจเย็นใส่บ่ตาใส่ บอกว่าการนี่อยู่เลยเนาะ
ครับ ผมจะหัดเป็นพิธีกรนะครับทุกคน
เกียรติถึงกันเลยกันยังว่ากันใหม่แล้ว เราไปได้ก็ว่ากันดีกว่าแต่ว่าเปิดงานมันก็ต้อง อยู่นั่นแหละ
กล่าวทักทายสวัสดีนะครับ นี่ลุงคมก็เป็น พิธีกรเสียงหล่ออีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนที่ท่าน เป็นพิธีกรมาให้ชมให้ฟังกันนะครับ ในวัน เข้าพรรษาโอ้โมเมน <laughs> ในวันสงกรานต์งาน เอียงก็ลุง
สงกรานต์
ไอ้เอียงก็
วัดใหญ่แล้วเนาะ มันมีเนี่ยก็ว่าไปมันมีไฟดาวมีหมอลำบ่ มีไฟดาว
สงกรานต์นี้ครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
มรสพสมโภช
<coughs> มีตาตกให้บ่ ลมว่อยๆเย็นๆมานี่มีตาตกให้บ่ เห็นแต่ก้อนเมฆลอยลอยกายหมดครับท่านผู้ชม จักว่าสิลองไปไสสิตกให้ก็บ่ตก ยิ่งยางใหญ่ยิ่งงัดยาก อันนี้นะครับเป็นยางที่แบบว่าอ่อนอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นยางมอไซค์นี่งัดแทบไม่ออกนะครับ อันนี้ผมใช้อยู่ยางรถเข็นเบอร์ 26 หน้ากว้าง 2 นิ้วครึ่งแน่นอนลุง
ไหน
ยางตัวนี้วะ
อืม
ก็ใช้แบบสมบุกสมบันพอประมาณนะครับ ไม่ใช่พอประมาณ เหลือหลายเลยแหละครับ ขนอย่างเดียวนะครับ ผมขนฟางปีแรกๆนะครับท่านผู้ชมทำรถคว่ำด้วยครับ แต่ก่อนไม่ใช่คอกแบบนี้นะครับ แต่ก่อนเป็นคอกสี่เหลี่ยม ใส่ตอนนั้นสูง 7 เมตร 70นะครับ ใส่แล้วเข็นไปตกหลุมกระปูครับ คว่ำ <laughs> คว่ำมาละ 3-4 ครั้งก็มีครับ รับจ้างเข็นฟาง เฮ้ย ของแท้ของปลอม
ว่า
ตกมาเนี่ยพอมีแห้ง
อย่าลมเนาะ
ขออย่างเดียวอย่าลมครับท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เอารถมาปะยางครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ